ครับ ผมไม่ใช่แค่การได้ยิน ไม่ใช่แค่การได้ยินเหมือนการอ่านปาก หรือเป็นการอ่านปากหรือเปล่าครับ หรือเป็นการอ่านปากคนดูแลตึกพงทาวเวอร์ทุกคน หรือดูผมผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่ง หรือใครที่เข้ามาในโทรศัพท์ผมก็จะมีการดึงสัญญาณนั้นเข้ามานะพอมีการดึงสัญญาณให้ผมได้ยินเนี่ย ผมก็เลยลองกดมือถือดู พอผมกดมือถือเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณเป็นคลื่นนะสัญญาณเป็นคลื่น มันไม่ใช่แค่การได้ยิน แต่มันเป็นการควบคุมตัวนะการควบคุมตัวในเขตกรุงเทพมหานคร เหมือนระเบียบตัวนะฮะเหมือนผมไปรับเสด็จในหลวงพระองค์ท่านอย่างเงี้ย เหมือนผมไปรับเสด็จในหลวงพระองค์ท่าน ก็จะมีเหมือนมีหลากหลายตัวครับ เหมือนตัวที่เปิดเคลียร์เส้นทางการจราจร ประชาชนรอรับเสด็จประมาณเป็นหมื่นคน ตัวที่มีการสร้างขึ้นมาเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยที่เห็นนะฮะเมื่อปี 59 นะ เห็นก่อนในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านสวรรคต เปรียบเสมือนผมไปรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านที่เสด็จออกจากโรงพยาบาลศิริราชนะฮะมาทอดพระเนตรดูหลากหลายอย่างนะ ประชาชนก็รอรับเสด็จเป็นหมื่นคน นะเมื่อประชาชนรอรับเสด็จเป็นหมื่นคนเนี่ยก่อนที่ในหลวงพระองค์ท่านจะเสด็จผ่านมา ก็จะมีเสียงราชองครักษ์เป็นเสียงในอากาศ คล้ายการทำงานภายในเกี่ยวกับชาติหรือเปล่านะก็จะเป็นตัวถวายความปลอดภัย ตัวเครื่องหลากหลายเครื่องที่ลงมาควบคุมตัวคนเนี่ยนะมันตรงกับตัวคนมากนะ คล้ายเป็นโปรแกรมบางตัวเนี่ยควบคุมเหมือนการเคลียร์การจราจรเหมือนรถไม่ติดขัดอะไรประมาณเนี้ยพอมีการ เคลียร์เส้นทาง ส่วนคนนั้นจะมองเห็นก็เป็นเรื่องปกติ เวลาพระองค์ท่านเสด็จผ่านก็ต้องมีการปิดถนนมีประชาชนรับเสด็จใช่ นั่นในมุมมองของคน แต่ในสิ่งที่ผมเห็นระบบครับ ผมเห็นระบบในตัวแล้วก็มีการสั่งลูกน้องเนี่ยเสียงราชองครักษ์เนี่ยที่มีการเคลียร์เส้นทางก่อนเนี่ยคนพูดเสียงดัง นะคนพูดเสียงดังต่อพระองค์ท่าน ก็มีการสั่งให้ลูกน้องเนี่ย เข้ามาในตัวผม ควบคุมตัวผมว่าเหมือนกับว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงโดนเล่นงานนะฮะก็เลยมีการสั่งลูกน้องเนี่ยให้ควบคุมตัวผม เพราะว่าพระองค์ท่านจะเสด็จนะฮะหลังจากที่เสร็จงานเสร็จพิธีจะทำการเข้ามาเปิดดู จะมาทำการ ให้ลูกน้องคล้ายๆเหมือนเขามีลูกน้องนะฮะ ที่ถือตัวเครื่องหลากหลายเครื่องนะแล้วก็จะมาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นประมาณนี้นะฮะ ผมไม่ได้ยินแค่เสียงนะแต่เห็นการควบคุมระเบียบตัวที่สร้างตัวเหมือนคนทั้งกรุงเทพมหานคร เปรียบเสมือน ตัวที่เคลียร์เส้นทางพระองค์ท่านนะได้ยินเสียงนายนิยมดำแดง นะพูดคุยคล้ายดูผมผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งและมีคนนั้นสอบถาม ได้ยินเสียงคนดูแลตึกพงทาวเวอร์เรื่องการฝังโปรแกรมในห้องผม ได้ยินเสียงนักค้ายาเสพติดนายโยธินนิลาพันธ์ที่พักยาเสพติดรายใหญ่อยู่ คอนโดรอยัลทาวน์ชั้น 10 ห้องติดบันไดนะฮะก็มีการเข้ามาบอกผมแล้วก็กลุ่มค้ายาเสพติดหลากหลายกลุ่มก็เข้ามาบอกผมว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น